สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็มาติดตามต่อ EP 2นะครับเมนูกับข้าวเข้ามาแล้วครับสำหรับเมนูนี้สิไว้เบิ่งว่าสิเป็นเมนูอย่างกันทุกคนไปดูกันเลยครับไปจำกันครับผมโอ้โหมื้อนี้หาปลามาจนเมื่อยแล้วครับจน ใกล้เที่ยงใกล้บ่ายแล้วครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันครับ เมนูเขาเริ่มรังสรรค์แล้วปลาจีนไงครับ
อู้
ไซส์กิโล
บ่ทันตาย
สำหรับเมนูก็จะเป็นต้มกับก้อยครับ
โอ้
นี่บ่โต300
นี่ตัว300พี่น้องบ่เคยเห็นเดี๋ยวเบิ่งเอาเด้อนี่ ปลาตัว300ไปเด้อ
ไหนชำแหละปลากันครับทุกคน มันออกง่ายไม่ดีเลย
ห่วยเขาเหมือนว่าเสียบญี่ปุ่น
ได้การอยู่
เนี่ยมันว่าเสียบญี่ปุ่น
เป็นแฟนเลยเว้ย
ได้การได้
ต้องที่เมียสุดยอดสุดยอด
เรียนปลาแดกเลย
เดินไปแดกเทียตัวนี้
ข่อยถามก่อนว่าเบิดแห้งผู้ใดมาเรียก
นี่ต้มไว้
ต้มฮะต้มส่วนน้ำขมๆขีดโคนมัน
เจ้าเสียวไปพักกระเดาดิบอกว่าถูมันจะพวกโขมดีปันยัง
ซับไอ้ซับหัวซับเครื่องหัวซับเครื่อง
ออกซะนี่
กินมัน นี่ละมองแซ่บมันหัวมันนะ
แต่ปลาพ่อใหญ่ไหมพ่อใหญ่ นี่กันด้วย
เออ
โอ้นี่กินบ่ได้เลยครับนี่
แม่น
น้องเฮ้ไปไหมครับ ค่อยม้วน
แดงดีนะสดนะปลาสด
อันนี้รถของติ๊ก
ได้ยัย
นี่รถยายอ้วน รถยายอ้วน
โอเค
โอ้มันครับ
มันแข็งเนาะ อ๋อเป็นตุ่มมันดีๆวะ
หาหนูเก่งเพื่อนเนี่ยมันก็ได้
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
พอน้องซื้อมือกัน
ผมว่าไงว่าเอาไปเป็นกิโล
เครื่องครบเครื่องครบ
ไม่ได้เยอะ
พอแล้วโอเค
ปั่นๆเอา
ผู้สาวเหรอหูจักส่งเงินให้ลูกให้เมียใส่
โนใส่บอมรถ แล้วไปรอหมอเดือดครับปิดฝาแล้ว
คือว่า
ทุกคนหมอมาแล้วทุกคน
บ่ท่านเห็น
ต้มหัวปลาวันโอ้ปลาตะเพียนไข่ก็มีครับกุ้งมันเอาใส่ให้หมด
โอ้ยปลาตะเพียน
นี่ครับหัวปลา หัวปลาจีน พอเต็มพอดีละ
ไอ้ตัวไปแล้ว
มาตรฐาน ปิดไฟ
อ้าวลูกพี่
ไปทุกคนท่านมาแดกไปน้ำเสนอแล้วครับก้อยปลาตะเพียนเด้อปลาจีนที่นี่ใส่หนังพร้อม ส่วนนี้คือเอากรุบๆเพิ่นว่า
ใส่เล็บบ่
ใส่เล็บน้ำบ่
เอาออกยังไง
เออ
ค่อยเลย
มีไหม
ตอนนี้ยำพวดๆเนี่ยบ่ อ๋อหมอปลาเดี๋ยวเราทุกคนปรุงรสก่อนใส่ผักขามเข้าไป นี่เขาต้องเอาสมๆน้อยๆครับ
แม่ว่านี่ตัว
ยอดบักขามอ่อน
หนูบอกมันหล่อหลอง
เอา มีห้างสองห้างบอกเอาห้างหมูแดงไว้ครับทุกคน ดึงปืนใส่รถ เอา โอ้
ไปพอเลยสิ
เอาแม่
พอ
เอาคือเป็นเตือนอยู่ถึงแม่มึงนี่ว่างยาจะขวางหรือเปล่า
โอ้ย ขัน
โอ้ยว่างยาจะขวางเนี่ยนะบ้านกูแพ้เลยวะเอา ได้การแล้ว เดี๋ยวเขาต้องไปเอาเพิ่มเลยกู
หักน้องหัก
เอา
เอา
อยู่บ่เลย เอา
เอาได้จอดเด็ดเลย เอาคอลงคอลง
โอ้หัก เอาออด ออดย้ำ เอาย้ำ
พอ
เอาอีกได้หลาย
ย้ำ มันที่สูงกว่าดิ ทำไงล่ะ
จีบัว
จือบ่ที่นี่ จือบ่เฮานี่จือบ่ โอ้ย เอา อีกหน่อยบ่
บ่พอ สมบูรณ์
ที่สมบูรณ์คือว่าเหรอ
โอ้ย
แม่
โอ้
ไปหนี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 
โอ้ปลาเนี่ยเลยเอาขั้น เขาเรียกว่าขั้นน้ำยังเนี่ยน้ำข้าวบ่
กันน้องข้าว
น้ำข้าวเนาะ
นี่สุดยอดบ้านๆเฮา
ขาดจะซ่า
เป็นได
ขาดจะซ่าเดี๋ยวปฏิวัติอันตรายเดี๋ยว
เอาแต่ต้องไปไหน ไอ้ขี้ว่าเอา
น้ำนัวมันอยู่นี่แหละคน
ไปเน้นใส่กูมัดหนึ่งเหรอไม่มองว่าตีกันเฉย
ก็เป็นพิธี เอา ได้การทำนี่ก็ได้การแล้วเอายกมึงนี่
นี่คือภูมิ
พ่อกูสิบ่ด่ากูเมาหรอ
ด่ามึงด่ากูสิบ่ใครกลัวบ่
ว่าเจ้าพากิน
นะเขาขอพริกป่นอยู่นี่เด้
ครับผมเอาลงเลยครับลูกพี่
มา
ใส่หัวผักเข้า
แล้ว เอา
เอาใส่เลยครับ
ใส่บ่
อีกหน่อยนึง
สองส่วน
นั่นแหละได้กันครับ
เขาขวด
กักแล้วครับ
ปลาแดกก็ใส่
เหลือแต่ลงดัง
ปลาล่าครับปลาล่า
ปลาละผงชูรส
ปลาล่าแต่ว่าตอนนี้คนกับล่าคือกัน
ด่าแห้งแล้วดิ
ล่าแห้งแล้วหิวเขา
ปลาแดก
ปลาแดกปลาละ
เบิดเลยเบิดเลย เห็นบ่เก็บเดียวพามา
แม่
ปลาแดกใส่ยัง ใส่แล้วน้ำปลาครับ
น้ำปลาหน่อยนึง
ปลา
เจอนะบ่
เบิดเลย
เจอกันไหมหรอ
ควายนี่เบิดเลย
พนุ ถึงเฮียเลย ได้เรือเฮียแมงหน่อย
ของแท้เลย
ตัวกระบัด
เอาอีกแล้ววะ ได้หรือบ่เอาหอมใส่ยัง แม่งคือหอมปลาแดกหรือบ่หรือว่าเฮ็ดเฮียบ่
หอมไปแซ่บ
มึง
ใส่กันบ่
โอ้สุดยอด <laughs> หิวข้าว
นี่
โอ้ปั่นคำโอเลยคำแบบปลาแดก
คำโอเลย
เปเลย
ส้นคำเนี่ย
ส้นคำโอ
ส้นเลย
ซิมกัน
ซิมกันครับ ครับ ครับครับผักครับ
หอมบ่ เป็นมันๆเลยบ่
เดี๋ยวผมเอาบุญแท่น
น้องแก้มเนาะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคน สาม
เอามาลองชิมมือเอา
มันแม่นบ่ล่ะ
แม่นอร่อยแน่นอน
นี่บ่
เออ
คอยมีแม่นมันทำอะไร
แซ่บก็ไม่ยังเฮ็ดเผือกเว้นนะ
นี่มึงอยู่แล้วไอ้มัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
ม่วนเนาะ
มาทุกคน ตักต้มปลาเขา ตักใส่ซ้ำตักใส่ซ้ำกินกันทีนี้ โอ้น้ำนัวอีเดียวอะ
บ่แซ่บไปหาหมอโลด
ลักษณะนี้ดิ
บ่แซ่บไปหาหมอ แต่ผู้ใดสูตรนี้ต้องมากินกับบ้านไอ้โจ
บ้านทาวอนบ้านทาวอน
บ้านทาวอน สิพาเฮ็ดกินเลย
มาแปรมาแอมกันแซ่บ
น้ำนัวเนาะ
รถมันเหมือนอยู่ดิ ไว้ เบิ่งกูเบิ่งตาแดงก่อน
เออตาแดงมาเนี่ย
โอ้โหมันใช่หรอบ่เนี่ย
นี่
พูดนะไปเคี่ย
น้ำมันหีเมียนี่
ใช่
โอ้นอกบ่
โอ้สดแซ่บๆเลย
กูจัวมึงเหี้ย
ง่ายปะผมอยู่ซอย
เเ
นี่ เบิ่งเอาเลยครับพี่น้องป้องไปสุบูทุกคน กินน้ำกัน
เอามาลด ไปลุยทำเลย
โอ้ย พริกหน่วยใหญ่นี่ใส่ก้อนหมูรวดนี่
เอาเล่นบ่
นี่ครับมีไงครับ
ไป
กันครับ
สด
ได้
สุดยอดครับ
มาแล้วกินข้าวครับทุกคน
มากินก้อยปลาเด้อ
นี่ครับ ท้องปลาจีนครับท้องปลาจีนข้าวมีไงเลย
ไอ้วัด เดี๋ยวแหวกออก
ดึงก็บ่ออกเลยแซ่บหลาย
แหวกออก
เอาเลยเด้อ
ต้มปลาธรรมชาตินี่หากินยากเด้
มาครับ มาตุ่มมาโฮม
ตุ่มโฮม
เป็นไร
ไปลุย
ขาดใต้คมมา
สอนไม่เด้อบ่ต้องกินมือเด้อสดน้ำนะสอนไปสอนมัน
จะบอก
เอา อันนี้บ่สอนบ่ได้ไว้
เฮ้ยนั่นบ่ต้องสอนก็ได้
นี่ครับ
ไปลุย
ข้าวเหนียวบ้านเฮาบ้านเฮาคือบ้านเฮาเลยนะเบิ่งคุณ
ปั่นไปไงกว่ากัน เอาที่ล่ะ
ไป
เอาไปเอาไงกว่าวะ ไปตัวหิวแล้ว
สิลบปากว่าอะไร
เด็ก
เอาดิปั่นเป๊ะๆครับ เนี่ยโป้อย่าเฝ้าแนมหนากันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่วะ
เดี๋ยวเอา
เอาข้าวมีไงมาเอาข้าวหมูเอาข้าวหมูเร็ว
เอา
ของแท้
เอาแบบบ่ได้เปย์กว่ากัน มาบ่ได้เปย์กว่ากัน
เอา ไปเอาพริกมาอีกเลยเด้อ
ผมหลงอยู่พี่
มาใครจะบอก เอาเอาพริกเอา
ไม่ก้อยปลาวะ
โอ้มาครับมา โอ้บอกพริกบ่ต้องมาตลาดเลยเอาสวนแถว
เมียตายก็เสียดายสำหรับเฮีย
บอกว่าแค่เองว่าเพื่อน
กินนู้น
เอาแซ่บพี่เอง
ครับ
เจ็บเลยครับ
เดี๋ยวมืออยู่แบบเล่นมึง
นี่เล่นเนี่ย
จำหอมแดง
ปลาตะเพียนตัวเดียว
เนี่ยท้าชนทั่วประเทศ
เห็นตะวัน
เดี๋ยวได้เลย
เดี๋ยว
โอ้ยข้ามหน่อย
เอาเนี่ย
ผิดกติกาแล้ว
เอา
ผิดกติกาแล้ว
เอาเนี่ยเอา
ไป
ค่อยม้วนค่อยกินแซ่บ
โอ้ยกินแซ่บกินนัวคนมาหาปลา
มาเลยเด้อมาเด้อ
มาเลยครับเด้อ
ในก้อยนั่นไผ
มาเด้อไปกินได้ไหม
กำลังมันแข็งอยู่
ครับหัวหน้าครับครับ
แล้วไป
กำลังมันแข็งอยู่
มันมาแต่มันเอิ่นมาไอ้โจ้ไอ้โจ้มาถ่ายได้เลย มันมีช็อตเดียวเลย
อย่าให้โลกโจมตีเฮาเฮาจงโจมตีโลกก่อน
โอ้แซ่บ
อ๋อแซ่บคักแซ่บเนี่ยลูกพี่เอ้ยก้อยน้ำหนักตุ่มไม่ดีว่ะ
ก้อยแบบนี้
น้ำหนักตุ่มไม่ดีอ๋อมาแดงๆนี่แหละแซ่บ
ดื้อแซ่บหลายดื้อมันเหงาอยู่
สามคำยิ้มเลยป่ะ
อย่าไปหาสวนน้ำมันหมดสวบอย่าง
แซ่บข้าไก่
งามเมื่อย
ข่อยได้อยู่ครับข่อยแต่ว่าข่อยเขาปากข่อยบ่ได้
แซ่บปวดแซ่บปวดป่ะ
เอาปากเสียบ
มาขอบคุณครับมา
เอาไม่เสียงแตก
มา
เอ้ยคนละคำ
มาแบบเป็นยอดมากินข้าวโอเคโอ้ยเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวนึงข้าวกินมาเลยเอากัน
เอา
ไป
2,000 2,000
เอา
ไป
เอาคุยเลยคุยเลยเอาหาไม่ได้กล้องไอ้เบิ่งเลยเอาเอา
คำเข่าไหม
เขามีไงเอาเขามีไง เขามีไง
อยู่เอารถอยู่เอาเลยแปดนิ้นแปดนิ้นแปดนิ้นครับ
เดี๋ยวบอกนี้เรียกถวยบอกนี้เรียกถวยเรียกถวย
เรียก
เรียกถวย
ไป
เรียกถวยเอา
เบกทุไทย
ปีใส่ไม่